สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไป one day trip นะคะกันที่ตลาดคลองบางหลวงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บน เอ็ม อาร์ ที นะคะ เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะ เพื่อไปที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีภาษีเจริญนะคะ ซึ่งเราจะไปลงที่สถานีบางไผ่นะคะ อีกประมาณสองสถานีก็ถึงแล้วนะคะ เดินทางสะดวกมากๆ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่า บี ที เอส ได้นะคะ
Walk these streets with me. I'm doing decently. Just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to
พอลงมาจาก เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ เราก็จะไปที่ทางออกที่สี่นะคะ นี่เดินตรงไปเลย เราก็จะมาลงที่บันไดนะคะ แล้วเราก็จะมีพี่วินนะคะ รอ รอไปรอรับนะคะ เราสามารถเรียกพี่วินได้ เพื่อไปส่งที่ตลาดนะคะ ถ้าจะเดินเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนี่เรามาถึงแล้ว ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าขาย นี่เราก็มาแวะกินไอติม เพราะว่าตอนที่เราไปอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง อร่อยมากสดชื่นมากเลย นี่นะคะ ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีชาวต่างชาติเยอะมาก
Went to bed at noon.
ก็จะมีร้านอาหารเยอะ เยอะเหมือนกันนะคะ นี
It's all the same to me.
่
Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to
ร้านขายของพวกถ้วยชามเซรามิกค่ะ
be fine on your own.
เราก็จะมานั่งกินข้าวนะคะ ตรงริมชาย ไม่ใช่ริมชาย ริมคลองนะคะ นี่ เราก็จะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวนี่คือเมนูของเขาเยอะมาก เมนูประมาณสามสี่ห้าหน้าได้ ราคาก็โอเค ก็โอเคอยู่นะคะ นี่เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกหมู อร่อยมาก ระหว่างที่เรานั่งกินก็จะมีเรือผ่านไปผ่านมานะคะ ลมก็เย็นมาก อันนี้จะเป็นที่ให้ทำแบบให้เขียนข้อความลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเอามาผูกตรงนี้มันมีสองฝั่ง มีฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นคลอง ก็จะสามารถแบบเขียนแล้วก็มาผูกไว้ตรงนี้ได้ค่ะ น่ารักมากเลย นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเดินมา น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นให้ทำของแฮนด์เมดนะคะ มีเยอะมาก จะเป็นบ้านศิลปินนะคะ นี่มันจะมีประมาณ มันจะมีหลายร้านอยู่ แล้วก็เดินเดินดูนะคะ ก็จะมีแบบคาเฟ่คาเฟ่ของของแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กขายนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นนกค่ะ เราเห็นนกเราเห็นว่าน่ารักดีแล้วก็ถ่ายเก็บมาดูสิน้องน่ารักมากเลย
Glad that I can be. Yeah.
บรรยากาศตอนประมาณ สี่ห้าโมงคืออากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ นี่พวกเครื่องประดับ พวกสร้อยพวกกำไลนะคะ สวยมาก จะเป็นผ้าผูกหัวด้วย แล้วก็จะเดินเดิน เดินเดินไปค่ะ นี่มีเรือผ่านอีกแล้ว ระหว่างที่เราเดินก็จะมีพวกของขายเยอะมาก อันนี้จะเป็นแบบรูปภาพค่ะ สวยมาก วาดสวยมากเลย นี่เราจะมาทำของแฮนด์เมดนะคะที่นี่เลย เราจะมาทำอะไรไปดูกันดีกว่า ทีมที่เราจะทำก็คือดูสิคะ อันนี้คือลูกปัดที่ใช้ร้อยพวกสร้อยพวกกำไลอะไรอย่างนี้ เยอะมากเลือกไม่ถูกเลย นี่เราได้มาแล้วเราวันนี้เราจะทำเป็นสร้อยข้อมือนะคะ นี่เรากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำ ซึ่งเราร้อยไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เซนส์จินตนาการของเรา ในการร้อยร้อยไปค่ะ
And there's one thing that I need from you. Can you come through?
บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะทุกคนก็คือมาทำกันเยอะมากเลย นี่คือผลงานของเรานะคะ ทำเสร็จแล้วเป็นกำไลข้อมือ สวยไหมคะทุกคนดูสิ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Can you come through?